แม่บ้านบ้านไหนกำลังมองหาเครื่องดูดฝุ่นนะคะ ที่ดูดแรงนะคะเพื่อนๆ แนะนำตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องดูดฝุ่นพลังไซโคลนของ irisoyama นะเพื่อน เขาจะชาร์จแบตเตอรี่นะคะเนี่ย ชาร์จครั้งหนึ่งก็ใช้งานได้ประมาณ 40 ถึง 45 นาทีเนาะ ตัวนี้นะคะเพื่อนๆ เขาจะมีหัวแปรงมาเปลี่ยนให้เยอะมากอะ ดูดฝุ่นดูดเตียงนะคะ นี่ดูดผ้าม่านเพื่อน ดูดหน้าตงหน้าต่าง นี่ดูดเตียงอยู่ตรงนี้ คือหัวเขาเนี่ยถอดได้หมดนะเพื่อน ปรับเปลี่ยนได้หมดนะคะ แล้วแต่หน้างานว่าจะใช้ตรงไหนนะเพื่อน เขาก็จะมีสายอ่อนแบบเนี้ย เอาไว้เวลาเราไปดูดผ้ามงผ้าม่านนะเพื่อน โคตรดีเลยนะคะ ชาร์จแบตเตอรี่นะเพื่อน จะมีแรง 1 กับแรง 2 นะคะ มีแบบธรรมดากับแบบไฮ ก็คือดูดแรงมาก และตรงหัวปั่นเขาอะเพื่อน หัวปั่นตรงนี้นะคะ เขาจะมีแบบว่าเป็นแปรงปั่นอะเนาะ อย่างเช่นเวลาเราดูดมาตรงเนี้ย เจอเส้นผมเขาจะปั่นผมเข้ามาเลยเพื่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย น้องเนี่ยดูดผมแบบโอ้โหสะใจมาก ใครที่ผมร่วงๆนะแนะนำเลย เราเนี่ยเอามาใช้แล้วติดใจมาก ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องดูดฝุ่นของ irisoyama พลังไซโคลนเพื่อน มาพร้อมขาตั้งสวยๆแบบนี้เลย หัวเปลี่ยนเยอะ ใครสนใจกดจิ้มที่ตะกร้าได้เลยจ้ะ